วันนี้เราจะไปขุดเหรียญ trx กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น mining นะครับในการเขาเรียกว่าเป็นเว็บลงทุนนะครับที่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะใช้เงินที่คิดว่าจะสามารถสูญเสียได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขาให้เรทเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ย้ำว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วก็ได้ทุนคืนนั่นเองนะครับ ก็มาดูครับ ตอนนี้ผมฝากเข้าไปแล้ว ยี่สิบ เหรียญนะครับ trx ก็ถอนวันละเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอนกันดูครับ ไปที่ Trading นะครับ ทำการ Receive นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Home มาที่ Withdraw ครับ อ่า ผมก็ใส่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับผม แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ confirm ได้เลยครับ ปึ๊บ มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ปลายทางที่เราฝากเข้าไปครับว่าเข้ามาหรือไม่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ จุดศูนย์ จุดสองศูนย์ นะครับ ขออภัยครับผม trx นะครับ เราก็จะมาดูที่ wallet นะครับ deposit นะครับ ว่ามีเหรียญเข้ามาหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาในส่วนของ trx นะครับ เหรียญ trx ในของ Binance นะครับ ใครต้องการสมัครก็สามารถสมัครได้ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับว่าเหรียญเข้ามาหรือยัง หนึ่งจุดสอง trx นะครับ ยังนะครับ อันนี้เป็นรายการย้อนหลังนะครับที่ผมทำการถอน ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ควรจะเลือกเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดนะครับ และมีโอกาสที่จะเปิดในระยะเวลาที่เราสามารถคืนทุนได้นะครับ ก็มีไม่น้อยครับเว็บที่เปิดวันเดียวก็ปิดก็มีนะครับ วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนเช่นกันนะครับ ดูซิว่าเหรียญจะเข้ามาหรือยังนะครับ ยังเงียบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยอ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบหกจุดสองห้า เห็นไหมครับ คำ confirming นะครับ ห้าทับหนึ่งแปลว่ากำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ไปว่าถอนได้นะครับ นี่มาแล้วครับ ทั้งหมด สิบเก้า นะครับ สิบเก้า บาทมาแล้วครับ trx หนึ่งจุดสอง trx นะครับหรือ สองจุดแปดเจ็ด บาทนั่นเองโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต รีวิวการถอนเหรียญ trx ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูวิธีการลงทุน กันจริงๆครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ